ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนก่อสร้างพระมหาเจดีย์พุทธคยาจำลองสูง ห้าสิบหก เมตร ณ วัดหัวตลุกวนารามหรือวัดหลวงปู่ลี ตาณังกโร ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดได้จัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณ รุ่นราชาโชคบันดาลทรัพย์ หลวงปู่ลีอธิษฐานจิตปลูกเสกเพื่อสมทบทุนสร้างโผบทองคำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระมหาเจดีย์พุทธคยา สนใจจองผ้าไตรและเป็นเจ้าภาพเปิดโรงทาน บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทยสาขาลาดยาว ชื่อบัญชีวัดหัวตลุกวนาราม เลขที่บัญชี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สาม เก้า แปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง สาม เก้า ห้า ห้า